สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าเก็บดอกกระเจียวจ้า ไปค่ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาเข้าป่าอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า เข้าป่าเก็บอีหลอก เก็บอีหลอกกับหาดอกกระเจียว
อ้าวมาจ้ามื้อนี้พามาเก็บดอกกระเจียวด้วยค่ะเดินทางมาถึงป่าเรียบร้อยแล้วนะจ้าวันนี้ขอเดินป่านะคะวันหยุดพักผ่อนของทุกคนนะคะวันเสาร์ก็ขอออกป่าเดินป่าดงพงไพรสักหน่อยนะจ้าวันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะมาเก็บอีลอกแล้วก็ดอกกระเจียวหวังมันสิได้อย่างมาแน่เด้อจ้าพี่น้องไปจ้า
มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มาโซนบ้านคำบงคำบอน คำบง ย่างไปเบิ่ง
อุปกรณ์เรากับพร้อมนะจ้ามีเสียมนะจ้าพี่น้อง
นี่ได้ออกได้แล้ว
อ้าวเดินมาเดินมาย่างมาแรกๆโอ้ยเห็นแล้วค่ะนางลอกอีลอกของเรากำลังป่งว่าสันป่งแปลว่าออกกำลังเกิดนี่แหละจ้ะพี่น้องกำลังโผล่ออกมาเลยจ้ะเอาเดินย่างย่างต่อไปนะคะย่างต่อไปเดินต่อไป จะพออะไรอีกเนาะ
มันกำลังออก
เดินไปจ้าเดินไป
โอ้
เป้าหมายของเราวันนี้นะคะมาพักผ่อนหย่อนใจว่าสันว่า มาผ่อนคลายค่ะพี่น้องจ้าเสาร์อาทิตย์นะจ้าเดินไปจ้ามาวันนี้มากับครูออฟเลยจ้าครูออฟครูอ้อมนะคะ3 2 อวันนี้มา2ออีก2
เก็บเข้ามา
3อยังไม่กลับมาวันเนี่ยย่างไปเรื่อยๆค่ะเราก็เดินไปนะคะแบบชิลๆบรรยากาศวันนี้ก็เย็นสบายนะจ๊ะร่มรื่นตอนนี้ก็มีลมมาแล้ว ดอกแรกกับครูออฟเลยพอนะจ๊ะอาจจะบานๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะบอกว่าเก็บไปก่อนเจออันแรกเราก็เก็บไปก่อนจะแก่ยังไงก็เก็บไปก่อน เก็บไปจ้าได้มาแล้วจ้าขวัญถุงนะคะขวัญถุงไป2ดอกก็บรรยากาศดีประจ้าพี่น้องบรรยากาศสวยงามนะคะต้นไม้นะคะธรรมชาติ เอ้ยย่างไปเรื่อยๆครูอ้อมก็พอแล้วพอแล้วทำยังไงเราก็ขุดตัวบาทเนี้ยอ้าวนี่ค่ะต้นอ่อนๆเลยเด้อพี่น้องดอกเขาอ่อนๆ1อัน2อันนะคะจกขึ้นมาให้ดูเลยนะคะพี่น้องอันนี้ เพิ่นว่าอันแบบนี้แหละค่ะมันแสบเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปเดินต่อไปจ้าย่างต่อไปย่างต่อไปเห็นบ่ครับผุดผุดโผล่นี่เขาเป็นจีเล็กๆนะคะดอกน้อยๆตุ่มๆนี่เลยค่ะแล้วก็ขุดขึ้นมา ไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมจ้า2อันเลยนะพี่น้องจ้า นี่ มันตัวบัดนี้ขุดจ้ะ ขุดค่ะนี่แหละงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดขึ้นมาได้หัวเข้ามาด้วย งัดเขาขึ้นมาแล้วครูอ้อมก็แกะเอาหัวก็ออกแล้วก็ฝังดินลงไปเหมือนเดิมเลยจ้ะพี่น้องเราก็เอาแต่ดอกแล้วปีหน้าเราก็มากินเขาใหม่แล้วก็ปลูกเขาไว้เหมือนเดิมอ้าวถมดินไว้แล้วก็ไปต่อจ้า นี่ฮะมาพอขุดไปเมื่อกี้นะคะอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 3-4 ต้น 3-4 ดอกเลยจ้ะพี่น้องอ๋อเดินต่อไปจ้ามีอันงามๆไหมค่ะกำลังป่งนี้มาเพาะอีกแล้วเรามาเพาะกันอีกแล้วนะจ้า เห็นบ่คะตอนหน้า นี่ขอขุดอีกหน่อยนะ ว่าน่ะ อันงามๆ พอดี พอกินแซ่บๆ ไปแล้วจ้ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่ากินแบบเนี้ยมันอร่อย มันอร่อย ดินก็จะยังไม่เข้าไปนะคะ แล้วก็เสียบแบบบรรจง จกขึ้นมา เบ้ย งามบ่คะพี่น้อง เป็นตามันบ่ล่ะคะ แต่เพิ่นก็บอกว่าดอกกระเจียวแดงมันอาจจะบ่แซ่บเท่าดอกกระเจียวขาว มันไม่เป็นไรค่ะ ขอได้หามันก็มีความสุข หักออกไปแล้วก็ปลูกกลับคืนไป อ้าว เดี๋ยวปีหน้าฉันจะมาหาเธอใหม่นะจ๊ะ เธอรีบเกิดมานะ นี่อันเล็กๆ เราก็เอา <laughs> ว้าย เราไม่ปล่อยคุณไว้ เราจะเก็บคุณไปกินนะ เห็นไหมคะ จะมีแต่ดอกประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดมันมากก็มาเด้อ เอามาหาเด้อจ้ะพี่น้อง เอาเดินต่อไป เดินไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ เราก็ย่างอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมง เราก็มาเพาะไปเรื่อยๆ นะจ๊ะพี่น้อง เขาก็จะเกิดอยู่จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่เสียบได้เสียบ เอา เสียบ เอาแทง ทั้งแทงทั้งเสียบ ทั้งแทงทั้งเสียบ อ้าว แทงเสียบ แทงเสียบไปแล้วจ้า แล้วก็ถมหน่อยนะจ๊ะ เฮ็ดไปแล้วก็ถม ถม ปีหน้าจะมากินใหม่เด้อ เกิดมาสวยๆ อย่างนี้อีกนะ ว่าน่ะงามบ่จ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย ไป ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ ก็ขุดก็แทงกันไปนะคะ ครูอ้อม ครูอ๊อฟนะจ๊ะ สองคน สองคนเอื้อยกับน้อง ไปหา ทุบ พอแล้วก็ขุด พอแล้วก็เสียบ นั่น มีดอกประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้าย สองคนพี่น้องบ่ได้หรอกค่ะ อีหลอกมื้อนี้ อีหลอกกำลังปง ก็เลยได้หาแต่ดอกกระเจียว เดินไปเรื่อยๆ อย่างนั้นเนาะ ย่างประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะ ไป นี่บริเวณที่หานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นจั่งซี้ พื้นที่ป่าก็สิโล่งเนี่ย เพราะว่าเกิดไฟไหม้นะจ๊ะ แล้วก็กำลังชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าหญ้ากำลังป่ง ว่าซั่นนะ ป่งแปลว่ากำลังเกิดนะคะ พอได้ฝนตก เมื่อยแล้วเราก็จะเริ่มเดินทางกลับนะคะ เรามาดูว่าเราได้เยอะปานใดเด้อ อ้าว นี่ล่ะผลงานของเราสองคนพี่น้อง ครูอ๊อฟครูอ้อมนะจ๊ะ ว้าย นี่แหละจ้ะพี่น้อง หา 1 ชั่วโมง ก็จะมีดอกตุ่มๆ ดอกจีๆ ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง งามบ่ มันเป็นตาลวกแซ่บบ่คะพี่น้อง เป็นตาอ่อนพระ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  ว้าย แซ่บแซ่บแซ่บตาย ป่นปลาเข้าเด้อค่ะ รอบนี้มื้อแลงนี่ต้องมีป่นปลา
พร้อมปลูกกิน อันนี้จ้า ภารกิจครูอ้อมครูอ๊อฟเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ดอกกระเจียวแดง ไอ้ดอกกระเจียวแดงมาจ้าพี่น้อง
เฒ่า
เฒ่า
เอิ้นหมู่มัน
สวยๆ นี่นะจ๊ะ นี่ละ พอได้กินกับน้ำพริกจ้ะพี่น้อง แจ่วลวกแซ่บๆ เพิ่นนะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเดี๋ยวสิหาคลิปดีๆ ให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ